ก็สวัสดีครับน้องใบบัวฟาร์มนะครับผมก็วันนี้มาคุยสัพเพเหระกันนิดนึงนะครับผมสำหรับพี่ๆที่สนใจในส่วนของ1ไก่คัดผ่านนะครับผมไก่คัดผ่านมี2เกรดนะครับผม2เกรดก็คือ สำหรับเที่ยวสนามป่านะครับผม ผมอธิบายแบบนี้นะ ไก่เกรดเที่ยวสนามป่าเนี่ยของผมเนี่ย ผมว่า <coughs> แสดงสนามมาตรฐานในเรทประมาณ 10 ถึง 20 เท่าได้นะผมว่านะแต่ผมเวลาแจงไก่ไปเนี่ยเวลาแจ้ง ความสามารถของไก่เนี่ยผมจะแจ้ง ต่ำกว่า เรทนิดนึง underrate นิดนึงนะครับผม เพื่อความสบายใจ เพื่อความสบายใจของพี่ๆที่ แบ่งไก่ผมไปนะครับผมเพราะว่า <coughs> เวลา คุยเวอร์เกินนะครับผมแล้วมันไม่เป็น ดังที่ผมคุยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า ทำให้พี่ๆเสียความรู้สึกตอนนี้ผมอธิบายก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ผมอธิบายก่อนเลยนะว่า ไก่คัดผ่านนะครับผมมี พี่ๆหลายคนนะครับผมเข้ามาดูแล้วก็ทำการ ผมจะคัด ทุกวันพฤหัสนะครับ ถ้าใครติดตามผมจะทราบดีนะครับผม ผมจะคัดทุกวันพฤหัสนะครับผมแล้วก็จะมีพี่ๆนะครับผมเข้ามาชมแล้วก็คัดตัวไปเรื่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้แบ่ง อะไรที่มันเวอร์วังเกินไปนะครับผมแล้วก็ ฝากพี่ๆนะครับผม ที่เอาไก่ไปแล้ว ไม่ได้ เป็นดังหวังนะครับผมแต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากนะครับผมบอกแบบนี้นะโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ ก็ <coughs> แจ้งผมมาผมไม่โกรธ ไม่ ซีเรียสทำไมผมถึงไม่โกรธไม่ซีเรียส เพราะว่า ผมนะครับผม เป็นคนที่ คิดว่าพี่ๆเอาไปช่วยกันคัดนะครับผมก็ <coughs> แต่นะครับผม พี่ๆที่รับไก่ไปเนี่ยยังไงก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ไก่มันแบ่งตามเกรดนะครับผม แบ่ง หลัก5เทาเงี้ยจะไป แสดง100เทา200เทามันก็ เป็นไปได้ยากนะครับผมมันก็เป็นไปตามเกรดตามระบบนะครับผมเอาเป็นว่า <coughs> ไก่ผมเวลาผมแบ่งนะครับผม จะแบ่งที่เขาเรียกว่า มองแล้วสามารถหาทุนคืนได้พอจะนึกภาพออกไหม มองแล้วหาทุนคืนได้ก็คือว่า <coughs> ไก่เนี่ยแบ่งไป5เทาเนี่ย ต้องชก10เทา ต้องชก5เทา10เทาได้นะครับผมสามารถเอาทุนคืนให้กับเจ้าของได้ถ้าวาสนาดีนะ ถ้าวาสนาดีนะถ้าวาสนาไม่ดีไปเจ็บแข้งเจ็บขาป่วยอันนี้ตามสภาพเลยนะครับผมแต่ว่าเวลาผมแบ่งไก่ผมจะแบ่งเป็นเรทแบบนี้นะครับผม <coughs> มีบางท่านก็บอกว่า ผมไว้แข่งสองเทาสามเทาสองเทาสามเทาเนี่ย ผมบอกเลย มีซุ้มมีฟาร์มที่มารับของผมตลอดเลย ไม่ต้องเอ่ย ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเอ่ย ไม่ต้องมีคลิป ไม่ต้องอะไร ขอผ่านงานจากผมเนี่ย เขารับหมดทุกตัว ผมบอกแบบนี้เลยนะ ผมบอกแบบนี้เลย เขารับหมดทุกตัวเลยนะครับผม แต่ว่าบางครั้งทำไมผมถึงเอาออกมาแบ่งในโซเชียลบ้าง เพราะว่า ผมก็อยากจะสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับ FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับผม แล้วก็การทำไก่ของผมเนี่ย ผมเน้นไก่ที่มันใช้จริงได้นะครับผม ไม่ใช่แบบ <coughs> เป็นต่อแล้วรอดูผลงาน แต่ว่ามันก็มีอะครับผม มันต้องมีอะ เพราะว่าผมเพิ่งทำได้ 2 ปีนะไก่อะ ผมหยุดโควิดไปประมาณ 4 ปีนะครับผม หยุดโควิดไปประมาณ 4 ปี เลิกเล่นไก่ไปประมาณ 4 ปี เพิ่งเริ่มกลับมาทำใน 2 ปีนะครับผม แล้วก็เพิ่งเริ่มหาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่คิดว่าผ่านนะครับผม เริ่มต้นแบบนี้นะครับผม ไม่ได้ว่าการที่ไปซื้อไก่ฟาร์มก็คือเหมือนกับซื้ออนาคตนะครับผม คำว่าซื้ออนาคตก็คือว่า ใช่ ไก่โนเนมรากหญ้ามันมีโอกาสหมดแหละ เพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ช้ามาทดลองผิดลองถูกช้านะครับผม ผมซื้อแม่ไก่ฟาร์มมา 20 ตัวเงี้ย จ่ายลูกผ่านสัก 3 ตัว ผมก็โอเคแล้วนะ ผมก็โอเคแล้ว ไม่ได้จะหวังถึง 10 ตัว 15 ตัว แม่ไก่ผ่านจ่ายลูกผ่าน 3 ตัวเนี่ย ผมบอกเลยจ่ายลูกผ่าน 3 ตัวเนี่ย แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มีตัวเมียออกมาจากแม่นั้น พอมีตัวเมียออกมาจากแม่นั้น เอาเฉลี่ย ตัวเมียแม่ละ 10 ตัว ปีหนึ่งก็ 30 ตัวแล้วครับผม ใน 30 ตัวเนี่ย อย่างน้อยต้องจ่ายลูกที่มันใช้ได้อีก สักประมาณสัก ตีสักครึ่งหนึ่งอะ เอาง่ายๆเลย ตีสักครึ่งหนึ่งอะ เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะสร้างระบบระเบียบในการทำฟาร์มของเราได้แล้วนะครับผม ก็คุยกันสัพเพเหระไปเรื่อยนะครับผม สำหรับวิธีการทำไก่ของผมนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มนะครับผม ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้จะได้มีไก่ที่สามารถใช้ในสนามจริงได้ แล้วก็แบ่งพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทั้งหลายนะครับผม ก็ยังไงฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มด้วยครับ สวัสดีครับ